สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องสอนเพาะต้นไม้ ByNannie ค่ะ และต้นที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะคะ เรียกว่าต้นลิ้นฟ้าค่ะ หรือบางคนก็จะเรียกเจ้าต้นนี้ว่าต้นเพกานะคะ แต่ทางภาคเหนือของเราเรียกว่าต้นบะลิบไม้นั่นเองค่ะ และฝักของต้นเพกานะคะ ก็สามารถนำไปรังสรรค์ได้หลากหลายเมนู แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเพาะกันก่อนค่ะ ว่าวิธีการเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ภาษาเหนือวลคำขอเสนอคำว่าบะลิดไม้ ออกเสียงตามนะคะ บะลิดไม้ ถ้าครั้งหน้าไปตลาดซื้อฝักเพกาบอกแม่ค้าไปเลยค่ะว่า แม่ค้าจ๋าขอซื้อฝักบะลิดไม้หน่อยเจ้า หากเพื่อนๆชอบคลิปของแนนนะคะ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆลงมาให้ดูกันค่ะ วิธีการเลือกเมล็ดนะคะ ก็ให้ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แสงส่องดู ถ้ามันเป็นคู่แบบนี้ อันนี้คือใช้ได้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้ฝ่อ อันนี้จะเป็นแบบเดี่ยวฝ่อ ตัวนี้ไม่โอเคค่ะ เอาทิ้งเลย ตัวไหนที่เป็นคู่ๆก็แยกออกมาได้เลยนะคะ อันนี้เมล็ดเต็มค่ะ ฝักหนึ่งเนี่ยก็จะได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้แค่ฝักเดียวเองนะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดตามกรอบที่เขามีให้อะค่ะ ธรรมชาติสร้างมาให้เราใช้งานง่ายอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆจะตัดให้ชิดขอบหรือไม่ชิดขอบก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีผลเพราะว่าสังเกตดูว่าเมล็ดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ข้างในอีกทีนึงค่ะ ขอแค่ว่าตัดไม่โดนเมล็ดเขาก็เป็นพอค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่นำมาแช่เมล็ดนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้กระทะค่ะ เพราะว่ากระทะตัวนี้ข้างในเขาจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ เมล็ดก็จะออกสีเหลืองนวลๆ เวลาแช่เพื่อนๆก็จะได้เห็นชัดค่ะ เราก็ทำการตัดนะคะ ตัดเมล็ดไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะเพาะกี่เมล็ดก็ตัดไปเลยนะคะ เผื่อไว้หลายๆเมล็ดก็ดี เผื่อว่ามันจะไม่งอกหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้งอกทุกเมล็ดแน่นอนค่ะ ส่วนน้ำที่เราจะใช้แช่ในวันนี้นะคะ แนนก็จะเน้นสะดวกค่ะ ก็คือเอาน้ำประปาเนี่ยเอามาแช่ได้เลยค่ะ เปิดน้ำก๊อกก็ใส่ลงไปง่ายสุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลานะคะ จะใช้น้ำอุ่นก็ไม่ว่ากันค่ะ ไปต้มน้ำนะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้เรียบร้อยค่ะ วิธีการทดสอบว่าน้ำเนี่ยได้อุณหภูมิพอเหมาะหรือยังนะคะ ก็ให้เอานิ้วจุ่มลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่านิ้วเราเนี่ยทนต่อความร้อนได้ นั่นก็แสดงว่าใช้ได้ละค่ะ แต่ถ้ามันร้อนไปนะคะ ก็ผสมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ แช่เมล็ดไว้คืนนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาหลังจากที่เราแช่เมล็ดไว้คืนนึง สังเกตว่าเมล็ดทุกเมล็ดนะคะ เขาจะจมน้ำแล้วก็อิ่มน้ำมากด้วยค่ะ ตอนนี้เมล็ดของเราก็พร้อมที่จะทำการเพาะแล้วค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายต้นไม้นะคะ หากเพื่อนๆไม่มีก็ไปซื้อมาได้เลยค่ะ 4ถุงร้อย 5ถุงร้อยก็ว่ากันไปนะคะ เอาใส่กระถางนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเกลี่ยหน้าดินนะคะ เมื่อเราเกลี่ยหน้าดินได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ปลายช้อนนะคะ ตรงด้ามจับของเขานะคะ เอาไปวัดขนาดของเมล็ดก่อน ที่เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการกะขนาดของหลุมค่ะ สังเกตดูว่าหลุมเนี่ยไม่ต้องทำให้ใหญ่นะคะ ทำเป็นแบบเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ 6 หลุมนะคะ วันนี้แนนจะปลูกอยู่ 6 เมล็ดกันค่ะ ระยะห่างระหว่างหลุมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกะเอาค่ะ 1 กระถางเนี่ยเราจะปลูก 6 หลุมใช่ไหมคะ ก็กะไปตามนั้นได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำครบทั้ง 6 หลุมแล้วนะคะ เราก็จะลงมือปลูกกันแล้วค่ะ ด้านที่จะเป็นสีดำๆเนี่ยค่ะ เอาด้านนี้ลงนะคะ สังเกตดูอีกรอบนึงค่ะ เห็นไหมคะ เอาด้านนี้ลง จิ้มลงไปตามหลุมที่เราวางแนวไว้เลยค่ะ ให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตามคลิปได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 6 หลุมนะคะ หลุมที่ 4 ลงไป หลุมที่ 5 แล้วก็หลุมที่ 6 ตามลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปลูกครบ 6 หลุมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาดินนะคะ มากลบหลุมกันค่ะ กลบให้ครบ 6 หลุมเลยนะคะ ให้เราใช้ช้อนที่เราเอาเกลี่ยหน้าดินตอนแรกอะค่ะ ก็ทำการเกลี่ยดินนะคะ โดยรอบเอามาปิดหลุมให้ครบทั้ง6หลุมเลยค่ะ โดยที่เราค่อยๆทำแบบเบามือนะคะ ไม่ต้องกดให้มันแน่นมากอะค่ะ ต้องเหลือให้เขาไว้หายใจบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยหายใจเป็นอยู่คนเดียวเนาะ ต้นไม้ก็ต้องการออกซิเจนเพื่อทำการหายใจเหมือนกันค่ะ พอเราเกลี่ยให้ครบ6หลุมแล้วใช่ไหมคะ หน้าตาที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เอาป๊อกกี้ฉีดพรมได้เลยค่ะ ฉีดพรมแต่พอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันขังเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่ค่ะ เมล็ดก็จะเน่าถูกต้องไหมคะ และนั่นก็คือสาเหตุของการที่เราเพาะไม่งอกนั่นเองค่ะ ผ่านมาได้แค่ 8 วันเองนะคะ ต้นเพกาหรือบะลิบไม้ของเราเนี่ยก็โผล่พ้นดินมาแล้วค่ะ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยที่เราเพาะไปเราเพาะอยู่ 6 หลุมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าทั้ง 6 หลุมเนี่ยมันจะงอกทั้งหมดไหม ติดตามกันค่ะ เข้าสู่วันที่ 11 แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นเพกาที่เราเพาะไปทั้ง 6 เมล็ดนะคะ งอกครบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยต้นเพกากันนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าไอตัวสีขาวที่หุ้มเมล็ดอยู่อะค่ะ บางต้นมันก็ยังสลัดออกไม่หมด ตัวนี้เราสามารถเอาออกได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มั่นใจที่จะเอาออกก็ปล่อยทิ้งไว้ได้ค่ะ เพราะว่าตามธรรมชาติของเขา เขาก็จะสลัดของเขาออกเองได้นะคะ แต่อย่างแนนเนี่ย แนนใจร้อนแนนก็จะเอาออก แต่ว่าการเอาออกเนี่ยมันต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยใบเขาก็จะเกิดการฉีกขาดเสียหายได้นะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ใจร้อนค่ะ ถ้าใจร้อนนะคะ ขั้นตอนนี้ปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ เมื่อเอาออกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เข้าสู่วันที่ 16 แล้วค่ะ ความสูงของเขาก็อยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ บางต้นเนี่ยมันจะเริ่มมีใบแท้ออกมาแล้วค่ะ เหมือนอย่างต้นนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใบแท้ก็เริ่มออกมาสูงแหละ แล้วก็ส่วนต้นอื่นนะคะ มันก็เริ่มทยอยขึ้นกันมาทีละนิดแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะขอย้ำกันเลย เวลารดน้ำนะคะ ให้เลือกช่วงเวลาเลย ถ้ารดเช้าก็เช้าตลอดนะคะ วันละครั้ง ถ้าจะรดตอนเย็นก็แค่ตอนเย็นนะคะ วันละครั้งเหมือนกันค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ผ่านมาได้ 26 วันแล้วค่ะ สังเกตดูนะคะว่าก่อนหน้านี้ใบของเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแล้วค่ะ แล้วก็ใบแท้เนี่ยออกครบทุกต้นแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ ขั้นตอนการปลูกเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆดูคลิปของแนนเนี่ยก็สามารถไปทำได้เลยค่ะ ไม่มีจกตานะคะ เพื่อนๆคนไหนดูคลิปจบแล้วก็อยากจะเพาะเพกาบ้างนะคะ แต่ยังหาซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ก็สามารถซื้อกับแนนได้นะคะ เพราะว่าแนนมีเมล็ดพันธุ์ไว้จำหน่ายค่ะ ถ้ายังไงก็หลังไมค์มาคุยกันได้นะคะ ขายราคาไม่แพงค่ะ แนนขึ้น ID Line ช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แอดมาคุยสอบถามราคากันก่อนได้ค่ะ เพกาเป็นไม้ยืนต้นและเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วย นิยมนำฝักอ่อนมาปรุงอาหารหรือทานคู่กับน้ำพริกต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในฝักอ่อนของเพกาจะมีวิตามินซีและมีวิตามินเอสูง และก็ยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เส้นใย ยอดอ่อนมีวิตามิน B1 B2 B3 โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรตอีกด้วยค่ะ ส่วนสรรพคุณทางยา ตำราสมุนไพรนั้นเราใช้ส่วนต่างๆของเพกาตั้งแต่ราก เปลือก ต้น ฝัก และใบ รวมถึงเมล็ด หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรกินฝักอ่อนของเพกานะคะ เพราะว่าเพกามีฤทธิ์ร้อนมาก อาจทำให้แท้งลูกได้ค่ะ ในคลิปหน้านี้นะคะ แนนจะทำอะไรมาให้ดูอีกติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ